ที่โรงพยาบาลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารชันสูตรและเอ็กซเรย์โรงพยาบาลชนแดนโดยมีพระครูปัญญาวราจารย์หรือหลวงปู่บุญทันทิตสีโลเป็นประธานอุปถัมภ์ในการสร้างอาคารชันสูตรและเอ็กซเรย์โรงพยาบาลชนแดนนายวรโชติสุคนขจรสสเขต 4 จังหวัดเพชรบูรณ์นางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์สสเขต 5 จังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวพิมพรพรพุทธิพันธ์สสเขต 1 จังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายนาวินสังคมาศนายอำเภอชนแดนนายแพทย์วิชาญคิดเห็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีโดยมีนายแพทย์สุรศักดิ์จันเกตผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนแดนกล่าวรายงานทั้งนี้ในการจัดพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารชันสูตรและเอ็กซเรย์โรงพยาบาลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้สืบเนื่องจากโรงพยาบาลชนแดนเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียงที่ตั้งเป็นโรงพยาบาลเมื่อปี 2529 เป็นระยะเวลา 38 ปีดูแลประชากรในเขตอำเภอชนแดนครอบคลุม 9 ตำบล 4 เทศบาลรับผิดชอบประชากรกว่า 67,000 คนและในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมามีผู้เข้ารับการบริการตรวจรักษาทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในรวม 139,310 ครั้งต่อปีหรือ 566 ครั้งต่อวันซึ่งโรงพยาบาลมีข้อจำกัดด้านพื้นที่การให้บริการตรวจรักษาจึงมีความจำเป็นต้องขยายพื้นที่ให้บริการให้มีความเหมาะสมมีคุณภาพและเพียงพอกับความต้องการของผู้ป่วยและประชาชนแต่ว่ายังขาดงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐทางโรงพยาบาลชนแดนจึงได้เริ่มโครงการผ้าป่ามหากุศลสมทบทุนสร้างอาคารชันสูตรและเอ็กซเรย์และปรับปรุงอาคารผู้ป่วยโดยได้ขอรับความเมตตาจากพระครูปัญญาวราจารย์หรือหลวงปู่บุญทันทิตสีโลในการนำพาบอกบุญและจัดหาเงินบริจาคเพื่อระดมเงินจากผู้มีจิตศรัทธาในการสมทบทุนสร้างอาคารโดยบอกบุญไปยังเหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดได้เงินบริจาคทั้งสิ้น 10 ล้านบาทโดยมีนายสมหมายนางสุมนทาลอยลมบริจาค 2 ล้านบาทคุณวรินดาถาวรทวัฒน์บริจาค 1 ล้านบาทดังนั้นพระครูปัญญาวราจารย์หรือหลวงปู่บุญทันทิตสีโลจึงได้กำหนดให้เริ่มต้นสร้างอาคารเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตั้งแต่เดือนเมษายน 2567 เป็นต้นไปซึ่งอาคารดังกล่าวมีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวพื้นที่ขนาด 654 ตารางเมตร แบ่งเป็นห้องปฏิบัติการ 9 ห้องได้แก่ห้องเอ็กซเรย์ ห้องเซิร์ฟเวอร์ ห้องเพาะเชื้อ ห้องแบคทีเรีย ธนาคารเลือดและบริจาคเลือด ห้องเจาะเลือดและเก็บสิ่งส่งตรวจ และห้องตรวจจุลทรรศน์ศาสตร์ โดยมีกำหนดการส่งมอบอาคารในเดือนมีนาคม 2500